คันปลาบ่อ คันสวายแข่ง คันตกปลาเขื่อน ที่ปลาใช้กันทั่วโลก จำชื่อนี้ไว้นะครับ คัน Berkley Sensation ตัวนี้นะครับเป็นคันตกปลาบ่อ คันสวายแข่ง คันตกปลาเขื่อนต่างๆนี่นะครับ ตัวนี้มาด้วย weight 10 20 นะครับทุกคน แล้วก็ด้ามนะครับเป็นด้ามกอกแท้ไม่เคลือบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ทุกคนอยากให้ดูตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไกด์ฟูจิแบบพิเศษครับ New Concept รุ่นใหม่นะครับ ตัว O-ring ของเขานะครับ ตัวแหวนเป็นแบบ New Sling O-ring นะครับทำให้ตัวนี้เวลาสายมันออกเนี่ยออกได้ดีและไหลลื่นได้ดีมากนะครับ ตัวนี้พิเศษ blank ตัวเขาจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่า Berkley และ Sensation นะตัวนี้ฝากพี่ๆนะตกปลาไว้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นคันยอดฮิตที่เขาใช้กันมานานและกันหากันให้ฝักเลยนะครับผมตอนนี้มีแล้วนะครับ ขนาด 10 ฟุตที่ร้าน Fishing for Fun ครับ